ก็ลองฟังเขาดูอยู่นะเขาพูดยังไงล่ะผมยังงงๆอยู่ นะเขาพูดหมายความถึงว่าการเป็น entertainment complex หรือเปล่าผมอ่านของท่านเขียนกันนั่นแหละหรืออันที่สองนี่เป็นเรื่องของบ่อนให้คนไทยเล่นผมยังไม่รู้เลยสับสนไปมาอยู่เนี่ย ก็ลองฟังเขาดูก่อนให้มันได้ข้อยุติมาก่อนว่าไงนะ มันจะถูกจะผิดผมไม่รู้อะนะ ทางไหน ก็ไปถามท่านดูถามดูแล้วท่านอยากมีไหมล่ะ ท่านอยากมีไหม ไม่อยากก็ไม่อยาก ทำไมผมก็เฉยๆไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นแล้วไม่ได้ลอยตัวด้วยนะ มันจะลอยตัวได้ยังไงท้ายสุดมันก็คือใครต้องรับผิดชอบรัฐบาล นะวันนี้ก็ มันมีปัญหาเยอะแยะหมดอยู่แล้วก็ฟังไปนะ เวลาเราฟังคนไม่เรื่องพูดยังฟังได้เลย ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ห่วยๆพูดตั้งเยอะผมยังฟังเลย ยิ่งกว่านี้อีกเสียหายกว่านี้ผมยังฟังเลย มันก็เหมือนกับการธุรกิจต่างๆเขาจะทำยังไงล่ะผมยังไม่รู้เลยเขาพูดจะเอาอะไรเนี่ย นะว่าจะอะไรไอ้บางคนก็บอกว่าไอ้ entertain ยังไง อะไร complex เขาน่ะนะบางคนตอนนี้มาสิงคโปร์มาอีกแล้วมาประเทศโน้นประเทศนี้ผมบอกฟังให้จบก่อนที่ว่าเอายังไงอย่าเพิ่งไปให้ว่ามันจะเกิดไม่เกิดยังไม่เกิดยังไงก็ไม่เกิดวันนี้เข้าใจป่ะ รัฐบาลยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างเลย ยังไม่มีการพิจารณาเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปทุกเรื่องเลยไม่มีใครพูดถึงเลยแต่มันเมื่อมีการยกประเด็นขึ้นมาก็โอเคว่าไปวันนี้ผมก็แจ้งกับทาง ตำรวจแล้วบอกหยุดพูดนะเพราะเป็นเจ้าที่รัฐไอ้เขาก็บอกเขาก็เรียนว่าผมที่เขาอึดอัดก็คือเรื่องของไอ้บ่อนในประเทศเนี่ยมันมีปัญหามาก มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์เรื่องต่างแล้วมันก็ต้องเสียตำรวจดีๆไปเยอะ เขาก็ต้องปลดออกอะไรออกบางทีมันก็ลักลอบเล่นในพื้นที่ใช่ไหม คราวนี้สังคมก็ไม่ยอมรับกันตรงนี้ก็ต้องปลดต้องย้ายออกไปทำนองเนี่ยบางคน ได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่รู้อะไม่ได้สอบสวนไม่ได้ก็ต้องย้ายก่อนอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่มันเสียคนไป นะก็ไปหากันว่าจะทำยังไงเขาต้องการแค่นั้นวันนี้ผมบอกเอาพอแล้วอย่าพูดเลยให้คนอื่นเขาไปว่ามามันอาจจะเป็นเรื่องในการไปรูปก็ได้นี่นะตรงโน้นไปว่าไปที่นะจะทำแบบไหนทำยังไง แต่ถ้าจะบอกว่าในส่วนของการจะให้มี บ่อนสำหรับคนทั่วไปเล่นมันก็ยังรับไม่ได้มั้งคนไทยยังรับไม่ได้หรอก ถ้าอีกแบบหนึ่งไอ้เรื่องของ entertainment complex เขาไม่ได้เน้นคาสิโนเป็นหลัก นะเขาเน้นเรื่องการประชุมเรื่องอะไรต่างๆการท่องเที่ยวอะไรทำนองนี้ใช่ไหมนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่าที่ผมศึกษานะ พอผมฟังมาผมก็ต้องมาอ่านดูว่าไอ้แต่ละประเทศเป็นยังไงแต่ผมไม่ตัดสินใจทั้งสิ้นเพราะยังไม่ใช่เวลาของผม ยังแล้วมันชมไม่เกิดง่ายๆไหนหรอกมันใช้เวลาตั้งนานถ้าจะทำนะ ผมก็ต้องหาเรื่องกันต่อไป ไม่ทำก็มีต้องมีไงต้องมีทำวิจัยทำอะไรเยอะแยะหมดไม่ใช่ทำ โพลมันไม่ใช่มันไม่ได้หรอกโพลก็คือโพล โพลรับผิดชอบไหมล่ะคนทำโพลรับผิดชอบไม่ใช่การทำโพลนี่ไม่ใช่กฎหมาย กฎหมายที่คนใช้ได้คืออะไรประชามติ ไม่ใช่โพลโพลใครทำก็ได้ ไม่ใช่เรื่องผม ชี้ขึ้นมาเลย ก็ไปหามาพลเอกไหนผมไม่เห็นมีพลเอกไหนสักคนมันก็อ้างไปเรื่อยเดี๋ยวจะเรียกมาสอบไปหาหลักฐานมาพลเอกไหน มีไหมเป็นจะมีไหมใครให้เงินหมื่นล้านมีไหม พูดจาให้มันมีหลักฐานถ้ามีหลักฐานผมก็ขี้เกียจเบื่อ ไปทะเลาะด้วย อ่ะแล้วป้าไอพี่ว่ามีไหม ไม่กล้าพูดเหมือนกันไม่พูดเหมือนกัน เอ้ยไม่เกี่ยวใต้ดินใต้ดินคนละเรื่อง เอ้ย คือถ้าเขาทำแบบสิงคโปร์เขาคนต่างชาติมาเล่นทั้งนั้นแหละอันที่สองถ้าคนที่ต้องมีรายได้เท่าไหร่ล่ะ ปีละ 3-4 ล้านมีหลักฐานทั้งหมดที่เข้าไปได้แค่ผ่านประตูเข้าไม่ได้แล้ว ต้องคุมไม่ได้ดิถ้าทำต้องคุมได้รายได้มันจะเอามาทำอะไรได้จริงหรือเปล่าไม่รู้มันต้องทำวิจัยประเทศไทยเนี่ยมันก็ จะทำนี่ทำแล้วก็ แล้วก็เสียหายไม่เอา ผมยังไม่ทำ
รู้อย่ามาพึ่งท่ายังไม่คิดถึงเรื่องนี้เลยเอาเรื่องบ้านเมืองไปก่อนเรื่องนี้ก็ว่ากันไปดิเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นล่ะ อย่ามาเอาปัญหาทุกปัญหามารวมกันทั้งหมดเวลานี้มันก็ตายดิ วันนี้สิ่งที่ผมให้น้ำหนักก็คือเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องการเกษตรเรื่องฝนไม่ตกน้ำในเขื่อนไม่มีเนี่ยจะเป็นจะตายเนี่ยไม่สำคัญกว่าหรือ
กรรมการที่นายกตั้งขึ้นเนี่ยเห็นบอกว่าจะให้ศึกษาว่าข้อดีข้อเสียของการเอามาบ่อนเขาเรียกว่าอะไรบ่อนถูกกฎหมายอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ก็ต้องไปดูนะมันก็เป็นเรื่องของคณะกรรมาธิการศึกษานะว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไร
อืม
ข้อสำคัญที่สุดก็คือประชาชนยอมรับได้หรือไม่ใช่ไหม
อืม
คราวนี้มันก็มีอยู่สองลักษณะอันแรกก็คือบ่อนที่ถูกกฎหมาย อันนี้ก็จัดตั้งขึ้นมาซึ่งคงไม่ใช่บ่อนอย่างเดียวนะมันคงเป็นเรื่องของ
กีฬา
ที่พักที่ประชุมและมีส่วนหนึ่งที่มีคาสิโนเหมือนต่างประเทศเขาน่ะ
โรงแรม
อันนี้ตรงนี้คนที่เข้าไปเล่นตรงนี้ก็ต้องมีหลักทรัพย์ที่เพียงพอใช่ไหม ต้องมีการรับรองการเงินต่างๆ คราวนี้ก็ส่วนนี้ก็ถ้ามันเปิดได้จริงคนเหล่านี้ก็เข้าไปตรงนี้ไม่ต้องไปเล่นที่ต่างประเทศก็แค่นั้นนะแต่ในส่วนอื่นผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงต่อไปเหมือนกันนะบ่อนขนาดเล็กบ่อนต่างๆคนที่เข้าไม่ถึงนะ เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์ด้วยเนาะนะ ทุกคนนะมันข้อสำคัญคือคนไทยเราจะ คิดยังไงกันต่อไปอ่ะในการแก้ปัญหาให้เกิดความยั่งยืน คือไม่ใช่ทำอันหนึ่งแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดมันมี หลายอย่างที่มันทับซ้อนอยู่ข้างใน รัฐบาลก็จำเป็นต้องพิจารณารอบคอบนะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นเรื่องของคนไทยที่เราจะเดินหน้าประเทศเราไปอย่างไร นะทำยังไงให้มัน ทัดเทียมกับคนอื่นเขา หลายอย่างเนี่ยมันก็ต้องปรับตัวเองบ้างอะไรบ้างแต่ผมก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้ว่ามัน ทำแล้วมันจะดีหรือไม่ดีก็เป็นเรื่องของการบรรณาธิการศึกษากันมาแล้วกันนะ